คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์กันอีกครั้งนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยฟุตบอลลีกยุโรปกลับมาเตะกันแล้วครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาลีกเอิงฝรั่งเศสลาลีกาสเปนหรือจะเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับอ่ามีให้ติดตามเยอะแยะแล้วครับเรียกได้ว่าโอ้ยถึงเวลาของเราสักที <laughs> ใครที่นะครับอยากที่เข้ามารับชมนะครับแจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์ครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไลฟ์สดหรือฟุตบอลโครงการเนี่ยสามารถกด subscribe ครับที่ช่องบอลทูเดย์ไลฟ์หรือกดเข้าติดตามเพื่อรับแนวทางดีๆนะครับได้ที่ลิงก์โปรไฟล์หน้าบอลทูเดย์ไลฟ์หรือ แอท เจ ดี เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับวันนี้นะครับฟุตบอลเราเนี่ยจะวิเคราะห์ เลือกคัดสรรหนึ่งตัวหน้าช่องมาหนึ่งคู่แล้วกันเป็นลีกอังกฤษแชมเปี้ยนชิพระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอ่าสำหรับคู่นี้นะครับอ่ะเรามามองกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับเชฟยูเนี่ยซึ่งจะเตะในเวลาตีสองที่สนามแอตแลนโดสบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผลงานทั้งสองทีมเนี่ยบอกได้เลยว่าสูสีนะครับถึงแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะเป็นลีดส์นะครับที่สามารถเอาชนะเชฟยูไนเต็ดเนี่ยได้ทั้งเหย้าและเรือนเลยแต่ผลงานที่ผ่านมาสิบนัดหลังสุดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย จะสลับกันแพ้ชนะเป็นส่วนใหญ่คือบ้านใครบ้านมันส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยของลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกว่า ดีดีเหมือนกันนะครับแต่ดียังไม่สุดเพราะว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยครับ เอาชนะได้สอง แพ้ไปหนึ่งและสองนัดล่าสุดเนี่ยทำได้เสมออ่าเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยยังกระท่อนกระแท่น ยังไม่คงที่สักเท่าไหร่ส่วนเชฟยูไนเต็ดเนี่ยได้เรียกได้บอกได้ว่าฤดูกาลนี้มาดีเหลือเกินฤดูกาลนี้ครับตอนนี้อยู่อันดับสองด้วยครับเป็นรองจ่าฝูงในลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยของเชฟยูไนเต็ดนะครับโอ้โหทำได้ถึงชนะได้ถึงสี่นัดเสมอไปหนึ่งแล้วนะสองนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะสวอนซีและลูตันมาได้สองประตูต่อศูนย์ซึ่งผลงานเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้นะครับเรียกได้ว่าแพ้ยากเหลือเกินเป็นทีมที่แพ้ยากแล้วเฉลี่ยนะครับ ยิงเนี่ยนัดละ หนึ่งถึงสอง เม็ดแทบทุกนัดเลยและห้านัดหลังสุดยังไม่เสียประตูเก็บคลีนชีทได้ถึงห้านัดเลยเรียกได้ว่าแผงกองหลังเนี่ย ดีเหลือเกินวันนี้นะครับเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยที่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นต่อในราคาที่ครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกเนี่ยผมมองว่าวันนี้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยคงจะไม่แพ้กลับออกไปแน่นอนแม้ว่าลีดเนี่ยจะเป็นทีมที่พยายามเล่นในบ้านเนี่ยเล่นดีเหลือเกินแต่มองว่าผลงานวันนี้นะครับน่าจะจบกันที่เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเรามาดู ฟอร์มกันดีกว่าครับอ่าเรามาดูผู้เล่นของลีดส์ยูไนเต็ดครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับกุนซือนะครับเดเนียลฟาเก้เนี่ยนัดล่าสุดเนี่ย เพิ่งบุกไปเสมอกับซันเดอร์แลนด์มา สองสอง ในเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่จะหยุดพักเบรกสโมสรแล้วไปเล่นในฟีฟ่าเดย์ทีมชาตินะครับสำหรับความความพร้อมเนี่ยครับวันนี้จะไม่มี แม็กซิเลียนไวเบอร์ อีแทนแอมปดู กับอีเลียกูเยฟนะครับ เราบรรดาแข้งเนี่ยส่วนมากเนี่ยแข้งที่เจ็บเนี่ยก็เป็นหน้าเดิมๆซึ่งอยู่ในวันพักการรักษาตัวนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคาดว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยจะใช้ระบบผู้เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยมีมาเตโอโคเซฟนะครับออกสตาร์ทยืนล่าเต้านะครับ คู่กับเบนเดนอาร์เดนสันนะครับที่เป็น playmaker คอย support อยู่ด้านหลัง ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับของกุนซือคริสวินเดอร์นะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะลูตันมา สองศูนย์ ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ความพร้อมของทีมเนี่ยจะไม่มีผู้เล่นหรือบาดเจ็บเนี่ยเพิ่มเข้ามาแล้วครับ มีแค่แจ็คโรบินสันกับโทมัสเดวี่นะครับสองแข้งเนี่ยที่มีการบาดเจ็บ มาได้ยาวนานแล้ว ซึ่งอยู่ในระหว่างเร่งความฟื้นความฟิตนะครับ คาดว่าวันนี้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยจะใช้ระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เรียกว่าเน้นรับไว้ก่อนอ่าโดยจะมีคลิปเมื่อมัวนะครับ ออกสตาร์ทยืนหน้าตะข่ายนะครับ โดยใช้คันลาโฮเล่นะครับยืนเป็นหน้าต่ำคอยอยู่เกมลุกอยู่หน้าหลังตามสูตรเนาะผมมองว่าวันนี้นะครับ คู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์วันศุกร์เลยก็ว่าได้ แล้วฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมเนี่ย ดูแล้ววันนี้น่าจะจบที่เสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่งถ้างั้นนะครับหนึ่งตัวหน้าช่องวันนี้ แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลท์นะครับ ขอเลือกอยู่ฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกัน มองว่าวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ไม่แพ้อย่างแน่นอน ฟันธงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีดี ให้ทุกคนประทับใจแน่นอน ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลท์